บรรยากาศน้ำนิ่งใสปานกระจกพี่น้อง
เดี๋ยว บรรยาย
โอ้นั่งเฮ็ดหยังล่ะนะ
ครับสเก้าครับสเก้า
สเก้า
เบิ่งเนี่ยมันสิจมแล้วเจ๊มันสิจมแล้วมันสิจมแล้ว
ที่ ฮะโอ้ยกำลังดึงเถียเดียวปล่อยมันก่อน
ปล่อยซะก่อน เดี๋ยวเอาแน่
เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวนี้ก่อนให้มันดึงอีก 2-3 เดือนมันจมก่อน
โอ้ยสิเกี่ยวตากูเนาะว่ามึงมาขยันส่วงนี่กูเบื่อเบื่อเลยคนขยันส่วงมันหยับนี่ใกล้ๆเอาแล้วโอ้ยเอาแล้วครับท่านเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับ
รุดเด้อรุดเด้อรุดเด้อ
ระวังระวังโอ้ยโอ้ยดอกเดียวมาเลยครับพี่น้องมาเลยเนี่ย ได้เลยครับนี่ได้เลยโอ้ยแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
มาตากเอาอี
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเนี่ย
เล่นก่อนนะสายโอ้ย
โอ้ยเรียนสักก่อนเรียนสักก่อน มันสิรถสิรถสิรถ
ก่อนมาเลย
เบาไว้เบาไว้
โอ้ย
เบาได้เบาน้องเบาได้เอา
โอ้ย
มาแล้วครับมาครับ ใช่ใช่
โอ้
โอ้ย
โอ้ดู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 
อีหยังมาเนี่ยโอ้ย้
โอ้ย โอ ยอหย่างนี้
เอ้า
เฮ้ย
เขามีในน้ำพร้อมบ่เนี่ย
โอ้
โอ้ย
ยมันบ่ใช่เนาะ
บ่ใช่ สร้างไปอยู่ในน้ำจังไดวะ
อาจารย์เลยบัด
นี่
ครับสวัสดีครับ ข้าวบ่มีอันนี้ บ่มีหยังดอก นะครับบรรยากาศก้อยปลาพี่น้อง นะครับ บรรยากาศเพิ่นเฮ็ดก้อยปลาครับทางกสิมะ ให้อ้ายเพิ่นคั่วครับผมเดี๋ยวผมสิเป็นคนขันคนละแผนกครับ สิดังไฟแล้วไฟกำลังดังพี่น้อง
จางเอาในถุงมาไหมเอาโคโรลีเบิ่งหน่อย
เอามาทำไม วัวจะออกมาออกมาอยู่เว้ย
หมอต้มปลาพี่น้อง เดี๋ยวสิไปซอยผักครับทางนี่ปลาครับผม
โคโรลีเบิ่ง
อ๋อ แสดงว่าของเจ้าของเนี่ยใหญ่กว่าหมูสัน นี่ครับตัวของผมได้
เฮ้ยตัวใหญ่กว่านั้นอยู่เนี่ยถัง
ว่า
ไม่ฝากลูกนะตัวใหญ่
<laughs> เสนอกินบ่เหมือด นี่ครับเดี๋ยวสิมาก่อย มาย่าง ต้มหัว
เนี่ย
โคโรลีเบิ่งนี่นะ
โอ้ย
โยกไปโยกมา
ปลาได้ว่าแล้วแต่หัวหน่อย ต้ม
ต้มมันไปกันนี่แหละไปอยากกินหรอวะ
ไอ้
ไหน
กินดีไหม
มายิ้มใส่เด้อ
ไม่ครับ
เดี๋ยวมาลายแล้ว
<laughs> มาพี่ ถ่ายวิววะ
ก็เลยที่ขอท่าจ้าไปให้เฮา
ไล่จ้าคือนกลูกนก
โอ้ยทำ
ครับเดี๋ยวสิมาซอยผักครับผม
สร้าง
นี่ครับ
โคโรลี
หัวปลาว่านครับผมตาผมนี่แหละได้
ไว้ใครกล้ากิน
คลิปยังบ่ทันลงอยู่ ว่าสิตัดตองว่านเกิดบ่ทันได้อันนี้ตัดต่อใส่กันอยู่ครับถ่ายนี้ไอ้ ถ่ายนี้โกโปร ครับเสียงนะครับเดี๋ยวรอเขียงก่อนค่อยสิไปซอยผัก สตรอเบอรี่ปลูกเอง ปลูกกระสือนี่
โอ้ย ดูว่าเขาไว้บางทีในโรงพักเนาะ มันลำบากถึงว่าเลย
บรรยากาศ นะครับทางนี้ก็เป็น ซอยหนึ่งครับผมเป็นซอยเฮ็ดกับข้าวล้างปอกล้างปลาคั่วปลา
ท่าดิ
ทางเป็นหม่องจอดรถครับนี่บรรยากาศมื้อนี้อากาศน่าสิอยู่ประมาณ
เฮ็ดไอ้
เท่าไหร่วะเดี๋ยว ถึง20องศาบ่พี่น้อง
เฮ็ดอิหยังบ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนครับ
ไปเปิดเอาเบียร์มานั่งของเนี่ย
ฮะ
ไม่ว่า13องศาแม่นบ่
13อยู่
มันบ่ใช่เอ๊ะมันบ่แม่นเด้ ในโทรศัพท์
ประมาณนั้น
อ๋อหุ่นถ่ายคลิปอยู่หุ่นพี่น้อง ผู้สาว
สามหยัง ท่าตะไคร้
ขาตะไคร่มาหรอวะ
ไอ้ข่ามีอยู่แต่ว่าตะไคร้บ่มีข่าใบมะกรูดมีอยู่
ไอ้ปูเข้ามาอยู่เก็บสด
บ่
ไปขูดเข้ามาอยู่ ตะไคร่ข้ามาก
ตัวนี้เนื้อปลาแม่บ่นี่
มาเถิด
บ่
เนี่ย
เนื้อสีส้มอ่อยๆเลย
เนี่ยบ่สวยงามเนาะ
บักแป้นปีของแล้วบางไงอยู่ในถัง วนแต่ตัวแม่หลายย้อนรถกับบ่มีเลย
ส่วนตัวนั้นไข่เต็มท้องเลยเดี๋ยวนั้น
นี่
เออ
มันไข่ออกเนี่ยแล้วนี่เห็นไหม
จับเกิดมันก็ไหลออกแล้วไข่มันน่ะ
อ้าปากบีบใส่แบบนี้
<laughs> เอามันทำเนี่ย ไอ้เจี๊ยบเฮ็ดให้เบิ่งมึง
อ๋อตัวมันหมัก
บ่เป็น
มา กำลังจะก้อยปลายสิงห์บุรีเนี่ย กำลังแล่อยู่
เบิ่งออกมาเลย30 นาทีเลย
เรื่องไข่ครับเต็มท้องเลยตัวนี้
อากาศโคตรดีเลยไม่มีลมเลยมีแต่แดด พรุ่งนี้ไปอะไรเขามาตกวันนี้พรุ่งนี้ก็เอาใหม่วันหนึ่ง
ออกมากินแล้ววะ
วันนี้มากิน
30 นาทีก็ถึงแล้ว
คุณไข่มันอันนี้เลยเด้พี่น้องไข่แบบว่า จับถือแตกออกเลยนะ นี่ครับไข่ เอาลวกลวกแล้วก็เฮ็ดน้ำยำราดนี่ก็สุดยอดครับผมไข่ปลาพวกนี้
ไข่ยนยังไง
นี่ล่ะเขา
ครับ
ไข่ปลาพวกนี้ไปเฮ็ดคาเบียร์ครับผมพวกนี้เขาเฮ็ดคาเบียร์คือกัน
จ้า ผู้ใด ไปส่งรถต้องทิมไปนี่มันเมาแท็กซี่มาเอา
เนาะ ไอ้นู้นเป็นนี่มา
แซ่บๆด้วยกันนะครับผม เนาะ
มาสเกล เอาฟาเลยอ่ะ
เฮ้ย
บ่ได้เอาลูกมาบ่มื้อนี้
นะครับ
นี่นี่
นี่เด้อ
มากินปลาเผาเร็วๆปลาเผานี่
มากินข้าวลูกมากินข้าวเอานี่จานนี้เนาะ
ฮะถุงเท้าบ่ใส่ได้ว่าซั่น ก้อยปลาเจ้าเก่าครับผม ต้มปลา
มาดูปลานี่ดูปลาเด้อนี่ปลาเลย
แซ่บๆเจ้าเก่าครับคนละแผนกครับผมผักหลายๆนี่เด้เขาตัวนั้นเอามาแบ่งกันไหม
เยอะแยะเอาแค่เข้ามาด้วย
มาครับแซ่บๆด้วยกันครับ
เอา ไปทั้งหมด
KFC ก็มี
เคซี่เลย
เนาะ
มาหน่อยเว้ย
พักอีหยังนี่
มา
พักอีหยัง
ฮะ
มา
เต้สไลด์
สไลด์บ่
ขี้นก
มาละมาละ
สไลด์ซูนบ่
เมื่อยอมมาละ
ว่า
แจ่ม
มันคมแอมแลมคือกันนี่แต่
ว่าไอ้ขัดแล้วพัดอ้อมใส่เอียนเด้อเอ้ย
แล้วลองเบิ่ง เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าเลย
สุดยอดเลย
ออมใส่กระต่ายแห่งคัก
เอาอีกแล้วเอามาเป็นแนวแปลก
โอ้ยก็สุดยอดเนาะ
ๆนี่แนวสะเดาก็มี
มาหน่อยไหม
มามาเข้ามา
เออเดี๋ยวมันมาอย่าไปเอิดมันดูนะ มันก็
เดี๋ยวกินเลยในเดือนนี้ว้า หากินก้อยปลาเลยเหรอ
ได้
สุกก็มีต้มก็มีมาแล้ว
เอาท่ามาเที่ยง เดี๋ยวได้เนาะ ถ้าได้อะไรเนาะ ถ้าได้อะไร
มานั่งมานั่งนั่งปลาลอยปองเปียกมาพี่
เขามานั่งเขามานั่ง
ตั้งใส่จานไฟจานมันเหรอวะ ออกจ้าโอ้สดคือเถอะเดี๋ยว
โยมหันนะว่า
สดแล้วเนาะมันแสบบ่มา นี่ครับโอ้หนังปลา
ชุดเศร้าหาอยากเลย
ลูกพี่คือกัน
เรียนให้แต่ที่เมาว่าแต่ที่เฮ็ดเป็น
เรียนเนาะ
เดี๋ยวที่ให้เสียนบอกบ่ถึงหู
แม่นบ่
เดี๋ยวที่ได้จัดการเลยเนาะเฮียเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดออกให้เขาครับ
เอ้ยสาไปหมด
เจ้าที่ก็มีแต่กูนี่แหล้วเจ้าที่
ว่าสิว่าอยู่
เดี๋ยวบอกเด้อ
มากะให้กูจะไหนวะ
อันไหนบ่เผ็ดนี่อันนี้บ่
เผ็ดหมด ก้อยเดียวกัน
นี่ดูดให้
บ่เผ็ดดอก
จะดูดให้
ครับ
ไอ้เจี๊ยบมา ไอ้เจี๊ยบมากิน
กินบ่แซ่บกินบ่แซ่บ
อืม
ได้ดอกเนาะ
เอาทาตัว
ยอด ขอทานเนาะเสียงเนาะ ได้อยู่
ย่างปลาพี่น้อง
นี่มันหยัง
นี่ก็หมด
ไม่
โคกำ
ครับ ย่างปลาใส่เกียร์ขาดแต่แจ่วครับบ่ได้เฮ็ด
ด้วยพ่อก่อน ได้บ่
ได้เหรอ
มาแล้วมัน
อืม
ถ่ายเดี๋ยวตัว
อืม
โอ้ถ่ายบ่บอกกันเลย
เนี่ย
มา
มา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 
ปลาก็มีแล้วเนาะนี่เอาปลา
ตรงนี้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 
เอาของเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา อืม
นั่นตรงนั้นก็ได้
นั่นรถเอามาให้ด้วยอยู่รถน่ะ หืม เออรถไฟเอามาให้อยู่กับสายน่ะ <laughs> เห็นอยู่ข้างลำโพงพอดีเอ้าว่ารถแล่นเขาไม่ใช่ได้อยู่ข้างลำโพงเลยว่ะ
บ่ทันเห็นไว้ตัวไปมัน
เฮ้ยจำได้
เขาข่อย
เก็บมันเนาะ
รถข่อยรถขาว
ตายว่ะ
ๆนะครับแซ่บๆเนื้อพี่น้อง
SMM 77นั่นแหละ
เจ้าเห็นรถคันนี้บ่
ว่าฮอนด้า เลนมันหลอดเนี่ยเบอร์
เส้นทางเฮ็ดลาเด้อว่าดี
เออจะเลนมันหลอดเนี่ย
นะครับ คำโอใหญ่ๆเลย ก้อยปลาอยู่หนองครับ
เส้นแดงก็ผ่านไปหมด
จะได้รายการ
มาหน่อยมามามา
น้องก็กินอยู่แล้วว่ะ
นั่งเนี่ย
แต่ว่ามากินเหล้าที่เรื่องของภาษาถึง
เนี่ย KFC มันหมดแล้วบ่
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวอันหนึ่งเอาไป
จอเจ
อ๋อ
เอาเสี่ยง เอาบ่เขาหาเอาเองเด้อใหญ่เด้อ
เนี่ยครับ
เอาก็ใกล้ๆ
จุกเลย
โอ้ยบ่ถึง เอากินไร กินไรมากแต่มันบ่ตีบ่แสบเมื่อกี้ไม่แสบมาเลยมัน
บานตกลงแสบบ่แสบ
แสบ
นั่นมันก็บอกถึกเนาะครับ
ซ้ำผู้ตรวจการเนี่ยปลาไม่มีมันเติบบ่อมบุ้ยเลยโอ้ยเกลียดล้วนแล้ว ผู้ตรวจสอบปลา
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
อ่า คักว่ะ
เอาในอีกคนหนึ่งอ่ะหน่อย นอนอยู่ครับ อ๋อ ฮะ
เอาสักที
กินเยอะๆปลาจะได้ฉลาด ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ว่าฉลาดเยอะ แต่ผู้ใหญ่คิดไปอย่างนึงนะกินเยอะๆจะได้ฉลาดจะได้แต่ความโง่เรื่องเหนือ ใช่ไหม เนาะ ประโยคนี้ใส่ได้หลายอย่าง
สู้เศร้าธรรมศาสตร์สู้เศร้าจัดหนักแล้วต้มมักซุปคือยังสู้เศร้า
ก็กินมันแซ่บเนาะ
แล้วกินมันจะแซ่บ
น่าใส่พี่น้องครับ ไม่เอาแม่ยำแม่นี่ตับป้านี่
เข้าใจไหม
ผักไปเจอกระเทียมเข้าไปโอ้โหอื่นได้ดอก
คักอยู่ กระเทียมตัดน้ำพี่น้องลูกโดด
ดูเบอร์มาดี
บ่มีเฮือนแล้วข่อย
บ่มีบ่
พริกใช้เป็นหน่วยคืน
มีบ่มาโต โตเอ้ย
มันจะเบิร์ด แอนไม่อยู่
ผมบอกมันแล้ว บอกดีมันกินข้าวแล้วอะไรแบบ
ยังเบอร์พอเขาบ่มีมีแต่เบอร์เมียเขาบ่
กินข้าววะอาเจโอ้ยจะเฝ้ากินหลายข้าวไว้ที่หลังหรอวะกลับซะก่อนหรอวะ
ท้องก่อน
KFC กับเบิร์ดทั้งหนึ่งยังมาห้องท้องอยู่โอ้
ในคือเก่า
เคที่หลายคน
บ่ได้กินผู้เดียวเด้อ KFC
โอ้ยสิบสองสิบเพื่อนยังไม่ได้กินข้าวแล้ว อยู่ของหยองเลย แล้วไปกินไก่ทอดคือกันแม่ว่าที่ก่อนขึ้นเนาะกินไก่ทอดน้อยนึงเนาะ
เอากินแต่ไก่เชฟซี่เลย
ว่าคนมีตังค์เนาะ
ไปโหลดเก่าเลย
ยังไงฟ้าทางนั้น ผ่าน สุดยอดของการเดินทางบ่
ได้
แซ่บบ่
มึงก็ตอบมึงให้เขาเปิดบอกมึงยิ้มว่ะ
สุดยอดสุดยอด
ว่าสุดยอดดีๆว่ะ
ก็ยกมือใช่ไหมยกโป้ใช่ไหมมันกดไหล่ใช่ไหม
เนี่ยสิบเหลี่ยมอยู่ดิ
อืม
อย่ายิ้มนะยิ้มคือเขาบอกเนี่ย
จักแซ่บบ่แซ่บเว้ย
เฮ็ดในเฮ็ดลุงตู่เฮ็ดถ้าเฮ็ดจังไดครับ
สู้จ้ะ
เบิดคำสิบอก
จ้าจ่ายอย่างเดียวเลยว่ะดิ
ทำไมมึงเขาก็แบบ อุตส่าห์บ่บังไลมึงนะ
บนเขาเนี่ย
กูไม่ใจกู กูเพี้ยใจกู
นะทุกว่ามันสนใจข่าว
บ้านยังหูเลย
กระเทียมกินหลายๆแล้วยังบอกความดันขึ้นคือ
ดูพี่
ลุงพลป้าแตนเนี่ยไม่เห็นว่า
พักเกษตรมีแล้วนะ
ความดันขึ้นไม่เห็นว่า
พักเกษตรที่เศร้าได้พักเกษตรนี่แซ่บนี่
เกษตรเก็บจากน้อง อืม
กินเบิ้ง
แล้วเช้า
กินให้เบิ่งก่อน
ย้อนมันเก็บอันนี้ล่ะของเขาอนุรักษ์เนี่ยนะมันก็เลยเป็นรายได้
บ่แม่นแล้วกินนี่หมดเลย
อืม
ก็มีสวน
ยังบ่ทันได้กิน
ต้องผิดอย่างจักอย่างเลยโอ้ยแป๊บเดียวตาตูบเนาะ
เผ็ดคู่
ที่ต้นสาด
แล้วยามว่ารอบแรกนั้นเราอันแดงอยู่เห็นมันแดงอยู่
ยังโอเคอยู่ แดงอยู่อ่ะ
หน้าแดงซื้อเนาะ
กะทิ
เออน่ะเออ
ก็เลยถามว่าแล้วสมัยเราบ่
ชั่วตัว
ไปนอนลงหันไม่ได้หมด
หืม
บ่เราอะไรเนี่ย
ชั่วตัวบ่แม่นโควิด
คนมันมาขึ้นตุ้มเนี่ยแล้ว
โควิดมันโรคปอดไม่โรคผิวหนัง
บ่จากแล้วมันก็สิขึ้นมาเหมือนว่าโอ้ยรับไม่ได้แล้วเรา
โควิดมันโรคไอ้ปอดตัวนี้มันโรคผิวหนังมัน
นี่มันผักวิญญาณนี่
นะ
เออพักกินได้แล้ว
ได้แล้ว
เบิ่งเอาหรอวะกินใส่กันหรอวะ กูว่ามันเป็นน้ำนี่แหละเนี่ยลองบางอย่างมึง
บ่
มึงมาเขากินไหนมึงลองมึง
กันหิน
มันอยู่เฮ็ดลากคือกินเต็มอยู่ซั่นน่ะ
พักเกษตรนะพักกินใบกระถิน
นี่บอก ให้กูบอกกินมาดิกูไปบ่ได้แล้วกูกิน <laughs> กูบอกเนี่ยบ่เคยทดลองกูบอก
ดอกป้านว่าสิกลับเนาะไปบ่ได้บ่ซั่น
กินโซ่
เอาที่เราลองมึง
เอาไอ้ฟ้าเออจัดการเลย
มึงลองมึง
เขากินได้ฮะด่าเขากินอยู่ว่า
ลองมึงลองมึง
เขากินหลายคนอยู่
ฮะด่าเขากินมันหมู่บ้านเนี่ยบ่กินแต่คู่เนี่ย
เนี่ยเห็นหมด
ข่อยก็บ่กินนะ
นะเห็นหมด
ว่าจะไปเก็บพิษมาให้มาเก็บพิษ
บ่ก็เบิ่งเอาบ่ใบมันคือ
บ่ มันหยอดตัวนี้แหละ
เอาลองมึงมึงเป็น
อันนี้อยู่
พีดบ่ได้มันแม่นบ่
ไร่ที่สาม ไร่ต่อไป
มัน
มันคือผักเกษตร
ใครให้ยามคนนี้ข่อยถามว่ามันบ่มัน
ผมยำแล้ว
ยังมันก็เอามัน
มัน
ก็จะหินเห็นไหม
เออผักกระถินคือ
อืม
งามบ่
เออพักเกษตรนั่นแหละโอ้ย
เออ
นี่แหล้วพอเฒ่าดูเคยเถียงกันใบยี่สิบก็ใบ <laughs> ใบยี่สิบก็ใบเศร้าอ่ะ
ไม่เศร้า
อืมนะครับ
ว่าไม่ได้ ก็ไปกันหิน
กูบอกกูบ่เคย
มันเหรอ
กูอยากกูเป็นไร่ที่สาม
กูบ่เคยมองไม่ได้เลย
แต่ว่ากูบ่เคยแผงหรอก
อ่ะพี่เสือครับ
หืม
เสี่ยงหน
บ่เคยแพ้หยังคือสิบ่กลับมื้อนี้
กูถามตกปลา
บ่
อย่างบ่ทันเขา
ถ้าโดดไปเฮ็ดหยังทะเบียนรถ
ตายไปซื้อ
ได้ไปแล้วอย่าลืมเลย
อืม
บ่เห็นเดี๋ยวบอกตำรวจให้คอย
เอาไว้ซื้อเร็ว
ซื้อเรียกว่านะ
อืม
ห้องเบียวออกดู
เอาไปทั้งพี่ก็ได้เนี่ยเอาไปฟุตทั้งฟุตดิ
เอาเฮ้ย
ว่าไปยังไกลแท้
ไปฉันทั้งพูดดิ
ครับ
กลับบ้านนะย่าไอ้เจี๊ยบโทษแจ้ง
แก่มือเอาตัวมันก็เวลาบอกตัวผ้านี่เอาเลย
บ่ลาดเด้อก็บอกว่าถ้าบอกว่าผ่าน
มึง
ผ่านเซลฟอร์ดบ่
แค่ป๋องเดียวบ่ได้
ไปทั้งฟูดีมันบ่ได้อันมันบ่ได้ทำเสื้อผมพูนมันออกคุณนี่
ว่า
เออมันยิ่งยาก
มองพักรถเนี่ย
อืมแจ้งอยู่ล่ะ
มองพัก
ใกล้ก่อนเก่าแห่งเป้าหมาย
กินหลายเดี๋ยวพ่อเขา
ใกล้
บ่เคยได้กินของพ่อเอ้ย
อืม
เขานะแม่ว่ากินหลายเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยครับผมกินแหน่ลูกพี่ไง
จากสิพากันบ่เรียนว่าเดี๋ยวไปทางพุ่นถือจับอีดีพวกเนี้ย
รักก็เก่า
อีกย้อนมึง
สมน้ำหน้า ไปละบอกมึงไปว่าพวกเนี้ยอยู่เนาะ
รักก็เก่าอีเว้นกลับ
รวมกันมาไปถึง
รวมกับว่าเป็นยังอาเจมื้อนี้ย่อมแพ้
มาเดี๋ยวล้าง
มาหน่อยมาเว้ย
มา
เอิ้นดูเอิ้นได้เดี๋ยวพอได้กินเลยเด้มันว่า
มันชิมดูแล้ว
กินบ่ได้ออกพรรษา
ธรรมดาอังกฤษ
เอ้ยเข้าพรรษา บอกว่าให้กินไอ้ย่ามเข้าพรรษานะออกพรรษาค่อยเศร้ากินค่อยด้น
เฮาบ่มีพรรษา
เจ้าบ่ออกบ่เจ็บ
บ่
สวย
นี่แต่เขาอย่างเดียว นี่แต่เขาอย่างเดียว
เศร้ามันหมักเลยเศร้า
โอ้ยขันมันอยู่จะได้มันอยู่ เดี๋ยวแซลมอนเดี๋ยวจะเอาห่อไปหามัน
ขายได้ปะเนี่ยเขาเอาแล้ว เขาเอาเครื่องเลย
บอกว่าเท่ป๋องกาแฟเจี๊ยบบอก
อะไรเนี่ย
ทั้งเหล่าทั้งเบี้ยครับ
ก็ไม่เอาละ
ตั้งต้มสดไว้
ไม่ใช่สวยก็แพ้พอบ่ได้
ใจรวดของบ่บูดบ่เน่าดอกเสือกาแฟล้างออกได้อยู่
จะได้กาแฟ
เทใส่กระป๋องอันนี้เอาแล้วกาแฟ
ต้มสดห่อน
เออตักเอาหรอวะ
โอ้คุณครับพี่น้อง
เอาชุดเนี้ย ใส่อามีดได้เลยใส่เฮ็ดดีดู
ห่อนอยู่ได้ในถ้วยห่อนเนี่ย
พักกันนี้หอมอยู่
นี่พักแพ้ว
แพ้ว
หอมอยู่แล้ว กินปล่อยมาทานกินกับหลังแซ่บ
ถูกต้องเลยเนาะใส่เลยนะ
ใส่เลยนะ
เอาข้ามยังไงเนาะครับ
พออยู่แล้วกูเอา
แล้วพอดีพองาน
ข้านยำกินจะน้ำ กระถินจิกลอยยังเป็นไร่ที่สามเลยจิกลอยได้
มันยังให้หลายหรอก
ไร่ที่สามกูเกินสุกปีดอย่างเดียวว่า มีปัญญาไปส่งเลย
อืม
หลังลงไกลไหนอยู่หนองป้านี่ไปเก็บมาอยู่นี่ ก็ย้อนอยู่นี่นี่ละนี่
เก็บมาแล้วน้องป่า
มันบ่มีถ้วยใส่ต้มให้ น้องดาวน้องเดือนเนาะหน่วยว่าตักต้มไป
ไม่เหรอ หาถ้วยมาใส่เลยครับผม
ล่างได้อยู่ครับ
ครับคลิปนี้ไปซ้ำครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสุดแซ่บกับ ก้อยปลาอยู่หนองปลา
ปิดสากซัมเมอร์
ไปสาก
ก็ยัง
ว่ามาเปลี่ยนเรื่องแท้ MP4 หนึ่ง MP ห่าง
เอาละ พอพอพอครับพอ
เอาครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
ปิดแต่ตัวแล้ว
แซ่บๆเหมือนกันครับ
เดี๋ยวแต่แล้วอ้าวจิกลอยถือใจเลยบัดนี้